สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเดชาน้อย มื้อนี้หมอลำเดชาน้อยนำสูตรหวยลาวพัฒนา มาลงให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปนี้เป็นคลิปที่2เด้อพี่น้องเด้อ คลิปที่ผ่านมาหมอลำเดชาน้อยลงไปที่หลักสิบ หลักสิบเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไป เข้าที่เลข3เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ หมอลำเดชาน้อยลงเอาไว้พี่น้องเบิ่งหลักสิบ หวยลาวพัฒนาบนล่างนะครับ บ่ฮู้ว่ามันจะแม่นคือเก่าบ่พี่น้องผมก็บ่ฮู้คือกัน มี5มี6มี2มี3นี่คือหลักสิบพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้หมอลำเดชาน้อยถือโอกาสเอาสูตรใหม่มาลงให้พี่น้องได้เบิ่งหลักหน่วย098765นี่ครับพี่น้องถือโอกาสเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหมอลำเดชาก็บ่ฮู้ว่ามันจะ แม่นบ่ นี่เป็นหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ เอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เพราะว่าหมอลำเดชาน้อย พึ่ง หลักหน่วยนี่พึ่งเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งเป็นงวดแรก ยังบ่ทันผ่านเวทีว่ามันจะเข้าบ่ ถ้าไผมีเลขวิ่งแม่นๆชัวร์ๆแม่นๆเอามาจับใส่เลยพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้หามา ก็จับใส่ เพราะว่าหมอลำเดชาคิดว่าหลักหน่วย หวยลาว น่าจะมีซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะหลักหน่วยเนาะ ส่วนหลักสิบ น่าจะมีซ้ำนี่ เอา อันนี้เป็นเลขมักส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ957 57 69มันเป็นเลขแค่เลขมักส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าให้หมอลำเดชารูด ผมรูดหลัก5กับหลัก6ผมรูดใส่มา50 59 58 57 56 55จังสี่นะพี่น้อง คันไหนผมรูดลักษณะนี้ ถ้า2ตัวผมก็เอาแค่นี้แหละพี่น้องเพราะว่า ผมบ่ฮู้ว่ามันจะเข้าบ่ผมก็บ่จักคือกันว่ามันจะเข้าบ่ แต่ว่าหลักสิบ งวดที่ผ่านมาถือว่าผ่านเข้าที่39เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ เอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกหลักสิบงวดวันที่6เดือน5 5 6 2 3คือหลักสิบ เป็นงวดที่สอง งวดแรกผ่านฉลุยเข้าที่39งวดนี้มีหลักหน่วยเพิ่มเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนี่หลักหน่วยเพิ่มเข้ามา ถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด love กด Subscribe ให้หมอลำเดชะน้อยพอได้มีกำลังใจ สร้างคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งในเด้อก่อนสิเอาไปใส่โปรดพิจารณาญาณในการรับชม ให้ไตร่ตรองดีๆเด้อพี่น้องเด้อหมอลำเดชะน้อยลงเพื่อความบันเทิง พี่น้องอย่าไปปักอกปักใจกับสูตรหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ หมอลำเดชะน้อยเอามาลงเพื่อความบันเทิง ในช่อง YouTube ของหมอลำเดชะน้อยพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เบิ่งกันเป็นแค่แนวทางพี่น้องเบิ่งกันแค่ความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไป สร้างความหวังกับข้อมูลแนม บ่เห็นตูมันเดาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานครับพี่น้องครับสวัสดีครับ